สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงของบริษัทจดทะเบียนค่ะ ตลอดจนความเคลื่อนไหวนะคะของ ภาพรวมตลาดหุ้นในรอบสัปดาห์ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ คอมเมนต์เศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศที่น่าสนใจค่ะ ข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดและเป็นประเด็นร้อนนะคะ เราก็จะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกๆวันศุกร์ค่ะ วันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดิฉันอนุภาสีรวงค่ะมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ติดตามชมรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ ได้ผ่านทางช่องทาง Facebook เพจหุ้น Insight ค่ะ แล้วก็สามารถรับชมได้ทางช่อง YouTube Channel ช่องหุ้น Insight เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปอัปเดตกับตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้กันก่อนเลยนะคะ ภาพรวมของตลาดหุ้นไทย ตลอดสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเคลื่อนไหวในลักษณะของการไซด์เวย์ค่ะ กรอบที่ไซด์เวย์ก็อยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะคะ โดยก็มีปัจจัยที่นักลงทุนนั้นติดตามนะคะ ก็คือเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของคณะรัฐบาลชุดใหม่นะคะ ที่ได้คลอดออกมาค่ะ โดยเราก็นำมาอัปเดตกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ โดยคณะรัฐมนตรีค่ะ ได้มีการอนุมัติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะก็ให้เป็นแรงหนุนต่อเศรษฐกิจในระยะกลางค่ะ โดยมีประเด็นที่สำคัญนะคะ เช่นเรื่องของลดราคาดีเซลนะคะ ให้ต่ำกว่า สามสิบ บาทต่อลิตร ซึ่งจะเริ่มวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะคะ ลดค่าไฟฟ้าสู่ สี่จุดหนึ่ง จาก สี่จุดสี่ห้า บาทต่อหน่วยนะคะ เริ่มกันยายน มีการเปิดฟรีวีซ่าชั่วคราวนักท่องเที่ยวจีนและคาซัคสถานนะคะ เริ่ม ยี่สิบห้า กันยายน หกหก ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกเจ็ด นะคะ ก็คือระยะเวลาประมาณ ห้า เดือนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็มีเรื่องของการเปลี่ยนการจ่ายเงินข้าราชการเป็นเดือนละ สอง รอบนะคะ ส่วนเกษตรกรมีการพักหนี้นะคะ พักหนี้เกษตรกรและธุรกิจขนาดเล็ก สาม ปีค่ะ มีการตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ คณะกรรมการศึกษาแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นะคะ ซึ่งมาตรการดังกล่าวที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ ก็เป็นจะเป็นปัจจัยหนุนต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในระยะกลางโดยเฉพาะเรื่องของกลุ่มท่องเที่ยวค้าปลีกนะคะ ที่น่าจะได้รับประโยชน์ในครั้งนี้ค่ะ รวมถึงที่เห็นเห็นได้ชัดก็คือเรื่องของการประคองค่าครองชีพนะคะ ของประชาชนนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องของปัจจัยภายนอกนะคะ ก็มีเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่สัปดาห์นี้นะคะ นักลงทุนก็รอติดตามก็คือเงินเฟ้อสหรัฐนั่นเองค่ะ สำหรับเงินเฟ้อสหรัฐนะคะ ในเดือนสิงหาคมออกมาเป็นไปตามคาดค่ะ เงินเฟ้อทั่วไปขยายตัว สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ซึ่งตลาดคาดว่าจะอยู่ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year เงินเฟ้อพื้นฐานขยายตัว สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ ทำให้นักวิเคราะห์นะคะ ก็ได้มีการเชื่อนะคะว่าการประชุมเฟดในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนนะคะ จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สอดคล้องกับเรื่องของ เฟด Watch ทู นะคะ ในโอกาสที่จะ คงดอกเบี้ยสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ต้องรอติดตามสัปดาห์หน้านะคะ ประมาณช่วงสัปดาห์หน้าก็คือ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนนะคะ ประชุมเฟดรอบถัดไปนะคะ ส่วนแวดวงบริษัทจดทะเบียนนะคะ เราไปอัปเดตกับเรื่องของ ซี ดับเบิลยู ที นะคะ ได้มีการเซ็น พี พี เอ ค่ะ ในโครงการโรงไฟฟ้าขยะ หก เมกะวัตต์นะคะ โดยนายวีรพล ชัยธีรัตน์ค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทชัยวัฒนาเทเนอรี่กรุ๊ปจำกัดมหาชน หรือว่า ซี ดับเบิลยู ที ค่ะ เปิดเผยว่าหลังจากที่บริษัทกาฬสินธุ์รุ่งเรืองไบโอพาวเวอร์ สองพันสิบสอง จำกัด หรือว่า เค อาร์ อาร์ นะคะ ซึ่งกลุ่มบริษัทนั้นถือหุ้นในสัดส่วน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ได้ผ่านการคัดเลือกในการยื่นข้อเสนอจากประกาศผลการยื่นข้อเสนอการดำเนินการคัดเลือกเอกชนดำเนินการก่อสร้าง ระบบการจัดการขยะเพื่อผลิตเชื้อเป็นเชื้อเพลิงนะคะ หรือว่า อาร์ ดี เอฟ และผลิตพลังงานไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงขยะมูลฝอยของเทศบาลตำบลกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ล่าสุดนะคะ ได้ลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าหรือว่า พี พี เอ ค่ะ กับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือกฟผ.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โครงการดังกล่าวมีกำลังการผลิตนะคะ หก เมกะวัตต์ค่ะ ปริมาณเสนอขายไฟฟ้า ห้า เมกะวัตต์ และมีระยะเวลาสนับสนุน พี อี เอ ยี่สิบ ปีนะคะ ในอัตรารับซื้อไฟฟ้า ห้าจุดศูนย์แปด บาทต่อหน่วย และพรีเมียมนะคะ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ บาทต่อหน่วยในเวลา แปด ปีค่ะ พร้อมทั้งคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วก็เริ่มจำหน่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์นะคะ หรือว่า ซี โอ ดี ประมาณต้นปี สองห้าหกแปด เป็นต้นไปค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ เอ็น อี อาร์ หรือว่า เนอร์ นะคะ ได้ออกมาตอกย้ำเป้าหมายของปี หกหก ค่ะ เติบโตตามเป้า ห้าแสน ตัน พร้อมตั้งรับสถานการณ์ราคายางที่ผันผวนค่ะ นายชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท North East Rubber จำกัดมหาชนหรือว่า เอ็น อี อาร์ ค่ะ สัปดาห์นี้ได้มีการเปิดเผยข้อมูลนะคะ ในงานบริษัทจดทะเบียนพบนักลงทุนหรือว่า Opportunity Day ประจำไตรมาสที่สองของปี หกหก ค่ะ โดยเปิดเผยว่าภาพรวมปี หกหก บริษัทก็ยังคงตั้งเป้าปริมาณขายสินค้านะคะ ห้าแสน ตันค่ะ จากกำลังการผลิตทั้งหมด ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย ตันนะคะ เติบโตเมื่อเทียบกับปริมาณขายปี สองห้าหกห้า ที่ สี่แสนสี่หมื่นหกพันเก้าสิบ ตันค่ะ โดยเป็นการเติบโตมาจากการขยายตลาดไปยังกลุ่มลูกค้าต่างๆ และความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าที่มีแนวโน้มเติบโตเพิ่มมากขึ้นค่ะ สำหรับสถานการณ์ยางพารานั้นนะคะ ในเรื่องของราคาเริ่มมีทิศทางปรับตัวเพิ่มขึ้น ตามความต้องการของตลาดหรือว่าดีมานด์นะคะ ภาวะฟื้นตัวของอุตสาหกรรมทั้งตลาดในและต่างประเทศอาทิกลุ่มยานยนต์ รวมยานยนต์ไฟฟ้าตามแผนพัฒนาสนับสนุนของภาครัฐนะคะ การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่มีแนวโน้มขยายตัว หนุนความต้องการใช้ยางในภาคก่อสร้าง ซึ่งบริษัทยังได้รับคำสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันบริษัทนั้นมีการขายให้กับลูกค้าไปถึงไตรมาสที่หนึ่งของปี หกเจ็ด แล้วนะคะ จากอานิสงส์ของคำสั่งซื้อจากประเทศจีนที่ยังมีความต้องการสูง และราคายางที่ปรับตัวดีขึ้นค่ะ ด้านสถานการณ์เอลนิโญที่เกิดขึ้นนั้น บริษัทใช้วิธี Matching Order ค่ะ เพื่อป้องกันความเสี่ยงของราคายางที่ผันผวน ทำให้สามารถรักษาอัตราการทำกำไรได้สม่ำเสมอค่ะ ต่อเนื่องกันกับ ที เอ็ม ไอ นะคะ ได้มีการปักหมุดขายคาร์บอนเครดิตในตุลาคมนี้ค่ะ นายธีรชัยประสิทธิ์รัตนพร ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัทธีรมงคลอุตสาหกรรมจำกัดมหาชน หรือว่า ที เอ็ม ไอ ค่ะ เปิดเผยว่าบริษัทมีความพร้อมในการลงทุนในธุรกิจขายคาร์บอนเครดิต หลังจากที่โรงไฟฟ้าชีวภาพแห่งที่สาม จังหวัดสุพรรณบุรี กำลังการผลิตนะคะ สาม เมกะวัตต์ เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์หรือว่า ซี โอ ดี จ่ายไฟฟ้าเข้าระบบให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือกฟผ.ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หกห้า ที่ผ่านมานะคะ โดยปัจจุบันมีกำลังการผลิตกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ของกำลังการผลิตติดตั้ง นับเป็นโรงไฟฟ้าที่เป็นแหล่งพลังงานที่สะอาด และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีความสามารถในการบริหารจัดการ เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยสภาวะแวดล้อมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประเมินผลตามมาตรฐาน Gold Standard ได้คำนวณลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน ตันต่อปีค่ะ ทั้งนี้นะคะ ที เอ็ม ไอ ก็ได้กำหนดยุทธศาสตร์แผนธุรกิจครึ่งปีหลังค่ะ ยกเรื่องของคาร์บอนเครดิตนะคะ เป็นวาระเร่งด่วนเนื่องจากคณะกรรมการยุโรป หรือว่า อี ยู มีมาตรการลด ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์หรือ Net Zero ในปี สองพันห้าสิบ โดยบรรลุข้อตกลงมาตรการปรับราคาคาร์บอนก่อนข้ามพรมแดน กำหนดอัตราภาษีธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่นำเข้ามาในกลุ่มประเทศยุโรปหรือ อี ยู นะคะ เพื่อเร่งให้ประเทศคู่ค้าของ อี ยู ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างจริงจัง โดยมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกหก ทำให้ ที เอ็ม ไอ นะคะ ก็จะได้รับอานิสงส์จากข้อตกลงดังกล่าว ซึ่งขณะนี้รอการบังคับใช้โดยจะทำให้ผู้ประกอบการที่อยู่ในประเทศที่เป็นคู่ค้ากับ อี ยู ต้องซื้อคาร์บอนเครดิตค่ะ เพื่อไปชดเชยอัตราภาษีธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้ความต้องการในการซื้อคาร์บอนเครดิตมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น แล้วก็มีราคาสูงขึ้นตามไปด้วยค่ะ นายธีรชัยนะคะได้กล่าวให้ข้อมูลอีกนะคะว่าปัจจุบัน ที เอ็ม ไอ นั้นได้เปิดรับการเจรจากับกองทุนต่างประเทศนะคะ ทั้งจากประเทศสิงคโปร์ ญี่ปุ่น และยุโรปด้วยค่ะ เพื่อขายคาร์บอนเครดิตที่มีนะคะ เก้าหมื่นสองพัน ตัน เบื้องต้นก็มีหลายกองทุนสนใจและต้องการซื้อนะคะ เพราะเป็นข้อกำหนดของกองทุนว่าจะต้องมีการลงทุนในบริษัทที่มีการขายคาร์บอนเครดิตตามมาตรฐานกองทุนโลก คาดว่าภายในไตรมาสที่ สี่ทับหกหก นี้นะคะ จะมีการเซ็นขายคาร์บอนเครดิตได้ ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการตกลงเจรจาราคานะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นการขายสัญญาระยะสั้น หนึ่งถึงสอง ปี หลังจากนั้นค่อยเซ็นสัญญาระยะยาวค่ะ สำหรับปี สองห้าหกเจ็ด นะคะ บริษัทก็ยังพร้อมขับเคลื่อนธุรกิจสีเขียวอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันค่ะ โดยจะผลักดันให้โรงไฟฟ้าก๊าซชีวภาพของบริษัททั้งสองอีกสองแห่งนะคะ ได้แก่โรงไฟฟ้าก๊าซชีวภาพ หนึ่งจุดสี่ เมกะวัตต์ที่จังหวัดชุมพรนะคะ และโรงไฟฟ้าก๊าซชีวภาพ หนึ่ง เมกะวัตต์ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร ให้สามารถขายคาร์บอนเครดิตได้เช่นกันนะคะ เมื่อรวมกับโรงที่สามก็จะขายคาร์บอนเครดิตได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันต่อปี ภายในปลายปี หกเจ็ด แล้วก็เตรียมแผนขยายโครงการโรงไฟฟ้าก๊าซชีวภาพแห่งใหม่ กำลังการผลิต สามถึงห้า เมกะวัตต์ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคตต่อไปค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาปิดท้ายกันนะคะ กับหุ้น ไอ พี โอ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ก็เรียกว่าหุ้น ไอ พี โอ ก็คึกคักเป็นอย่างมากเลยนะคะ มีหุ้น ไอ พี โอ น้องใหม่เข้ามาจดทะเบียนนะคะ ทั้งธุรกิจผู้มีบุตรยากนะคะ จี เอฟ ซี รวมไปถึงธุรกิจส่งออกมะพร้าวรายใหญ่นะคะ อย่างโคโคโค่ค่ะ ก็เปิดการซื้อขายนะคะ ได้อย่างน่าประทับใจค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็นำมาฝากสำหรับหุ้น ไอ พี โอ ที่เตรียมที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่นะคะ โดยสัปดาห์นี้กลต.ได้นับหนึ่ง Filing Euro Asia Total Logistics หรือว่า อี ที แอล นะคะ ให้ขาย ไอ พี โอ จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด ล้านหุ้นเข้าเซ็ตภายในปีนี้ค่ะ นางสาวกฤชวรรณ ซื้อเจริญชัย กรรมการผู้จัดการบริษัท Euro Asia Total Logistics จำกัดมหาชน หรือว่า อี ที แอล ค่ะ เปิดเผยว่าผู้บริหารของกลุ่มบริษัทนะคะ ก็มีประสบการณ์และมีความเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมโลจิสติกส์มามากกว่า สิบ ปีนะคะ โดยบริษัทนั้นเป็นหนึ่งในผู้บริการให้บริการโลจิสติกส์สัญชาติไทยนะคะ ที่ประกอบธุรกิจในการถือหุ้นในบริษัทอื่น หรือว่า Holding Company ที่มีธุรกิจหลักก็คือการให้บริการขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนหรือ Cross Border นะคะ อย่างครบวงจรด้วยความมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่จะเชื่อมโยงการขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนไปยังประเทศต่างๆ ทั้งในแถบทวีปเอเชียและยุโรป ภายใต้การบูรณาการในรูปแบบการขนส่งสินค้าที่หลากหลาย ภายใต้การบูรณาการรูปแบบการขนส่งสินค้าที่สามารถทำได้อย่างรวดเร็วนะคะ มีความยืดหยุ่นและมีประสิทธิภาพสามารถรองรับการขยายตัวของภาคธุรกิจ รวมทั้งมุ่งเน้นการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ในแต่ละประเทศค่ะ ทางด้านของ เอฟ เอ นะคะ นางสาวจิรยงอนุมานราชทนค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท J Capital Advisory จำกัดในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินกล่าวว่า หลังจากที่ อี ที แอล ได้ยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลนะคะ หรือว่าแบบ filing การเสนอขายหลักทรัพย์ และแบบคำขออนุญาตเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุน ให้กับประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือ ไอ พี โอ นะคะ ต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือสำนักงานกลต.ล่าสุดสำนักงานกลต.ก็ได้เริ่มนับหนึ่ง filing เมื่อวันที่ แปด กันยายน หกหก ค่ะ ปัจจุบันบริษัทอยู่ระหว่างเตรียมความพร้อมเพื่อเสนอขาย ไอ พี โอ คาดเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือเซ็ตภายในปีนี้ ทั้งนี้นะคะ อี ที แอล มีทุนจดทะเบียนจำนวน สาม ร้อยสิบ ล้านบาทนะคะ แบ่งเป็นหุ้นสามัญจำนวน หกร้อยยี่สิบ ล้านหุ้น พาหุ้นละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ โดย อี ที แอล นะคะ จะขายหุ้น ไอ พี โอ จำนวนไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดหก ล้านหุ้นนะคะ คิดเป็นไม่เกินร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง ของจำนวนหุ้นสามัญที่ออกและชำระแล้วทั้งหมดของบริษัท ภายหลังการเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนในครั้งนี้ค่ะ เงินที่ได้จากการระดมทุนนะคะ จะไปขยายธุรกิจ คืนเงินกู้ยืมและใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในอนาคตค่ะ แล้วก็ปิดท้ายกันนะคะ มีมาฝากอีกหนึ่งบริษัทก็คือ ไซโนโลจิสติกนะคะ อยู่ในธุรกิจโลจิสติกเช่นเดียวกันค่ะ สัปดาห์นี้มีการเคาะ ไอ พี โอ กันนะคะ ก็มีการกำหนดราคา ไอ พี โอ ไว้ที่ หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์ต่อหุ้นนะคะ แล้วก็จะเข้าเทรดในช่วงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าหุ้น ไอ พี โอ ก็คึกคักมากขึ้นค่ะ รวมถึงข่าวสารในแวดวงบริษัทจดทะเบียนด้วยนะคะ ที่ก็มีการอัปเดตข่าวกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ สัปดาห์หน้าเรามาอัปเดตข่าวกันต่อนะคะ ในข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ วันนี้รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในวันศุกร์หน้าเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมติดตามชมรายการของเรานะคะ ได้ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียได้ทุกช่องทางค่ะ ฝากคุณผู้ชมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ